นอนมันจะมีวันที่เป็นอย่างนั้นวันที่รู้สึกว่าโอ้โหความฝันมันไกลเหลือเกิน แต่เดี๋ยวสักวันมันก็ถึงอ่ะไม่ช้าเร็วมันกับวันถ้าเราเชื่อเราไม่ give up นะ
ค่ะ
ครับดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ แพรวแพรวครับ
ค่ะเขาอยากเป็น VJ ค่ะ
จริงเหรอ
จริงอยากเป็นดีเจ VJ พิธีกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีเจด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ อยากแบบ
แววแพรวนี่ขาแดนนะครับ
ไม่แดนค่ะ
แดนอ๋อ
ดีเจวิทยุใช่ไหม
นูน อืมใช่
เป็นดีเจไงครับอ๋อพี่ตกใจนึกว่าแพรวอยากเป็นแบบดีเจโซดา
วิทยุ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ดีเจวิทยุค่ะดีเจตามคลื่นอะไรอย่างงี้พี่
อ๋อ โอเค นึกว่าจะแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีแต่ท่าเดียวเลย
งอ
อ๋อ
งอ
งอไม่ตกใจเลย
ไม่ใช่
อ๋ออยากเป็นดีเจอยากเป็นดีเจอย่างเงี้ยเหรอ
ดีเจวิทยุค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเหรอครับ ทำไมครับทำไมชอบอยากเป็นดีเจ
อยากเป็นวีเจด้วย
เขาจะอยากพูด
ใช่ค่ะอยาก
ฟังเพลงก็เยอะ
ใช่ค่ะ เพราะอะไรก็ไม่รู้ว่าพี่แต่แบบหนูรู้สึกว่าถ้าหนูได้ทำตรงเนี้ยหนูคงจะ happy มากอะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
มาดู alert เหมือนกันนะเราดูแบบ
ถึงจะไม่เคยทำก็ตามแต่หนูฝันไว้ว่าสักวันหนึ่งหนูจะต้องได้ทำ
alert alert แบบอยากทำอะไรเงี้ยเออ เออเอาแล้วนักร้องไม่ได้เป็นอยู่ในสิ่งที่อยากทำเหรอฮะ
คือหนูชอบร้องเพลงแต่เด็กค่ะแต่แบบว่าแค่ฝันว่าอยากจะเข้าบ้าน
ครับ
AF
อ่า
แต่ไม่ได้ฝันว่าจะต้องแบบมีผลงานเพลงไม่ได้ฝันอะไรพวกเนี้ยค่ะแต่อยากเข้าบ้าน
เนาะ
AF
อ้าวเข้ามาทำอะไรครับ
เข้ามาเรียนค่ะ
อ๋อแต่ไม่ได้ทำนะไม่เพลง
<laughs> คือหนูเคยติด AF มาค่ะก็เลยแบบ
ครับ
คิดไว้ว่าสักวันจะต้องมาอยู่ในนี้ใช่ค่ะ
ต้องมาเข้ามาได้อ๋อ
แล้วเล่าเลย
แล้วคือชอบ ฮะ
เล่าที่บอกเขียนแพล A12 อ่ะ
อ๋อคือตอนนั้นหนูดู AF5 ค่ะ
โหร้องอันนี้แบบหน้าออกเลยนะ สักวันจะแบบหน้าแบบ
<laughs> อินอิน
หน้าออกจากบ้านนะ
หน้าออก <laughs> ไม่ใช่เอออันนี้มุกนี้โดนนะ ครับก็ เป็นดีเจก็พี่ว่า เอออันนี้แปลกนะก็เพิ่งเคยได้ยินว่าแบบคนแบบอยากเป็นเข้าบ้าน AF อยากเป็นแบบดีเจอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่มันสนุกมันสนุกแล้วถ้าร่างเราจะดูแบบอะไรแบบคุยเก่งอะไรเงี้ยด้วยพี่ว่ามันน่าจะสนุกเพราะว่า
คือ
ถามเก่ง
มันจะได้ฟังเพลงเยอะเออมันจะได้ฟังเพลงเยอะแล้วมันจะได้เจอคนเลยแบบเจอศิลปินหลายๆแบบแล้วมันจะสนุกเพราะมันจะแบบมันจะมีอะไรใหม่ๆไงแล้วมันต้องอัปเดตเทรนด์อัปเดตอะไรที่ฮอตอัปเดตคำพูดอะไรที่แบบ
ใช่ค่ะ ฮิตฮิตอ่า
ฮิตฮิตเออฮิตต้องตามตลอดอ่ะเออ
ค่ะ คือหนูชอบคุยกับคนที่ไม่รู้จักอะค่ะ นึกออกไหมพี่ถ้ารู้จักแล้วจะแบบไม่รู้จะคุยอะไรอะไรอย่างเงี้ย
พอรู้จักแล้วมันจะไม่คุย
นี่แสดงว่าเจ้าชู้นี่
แต่ถ้า ไม่ไม่เกี่ยว
แสดงว่าเจ้าชู้นี่ฮะ แสดงว่าเจ้าชู้อะถ้าเกิดคุณ
ไม่
ถ้าคุยกับเขาคุยกับคนไม่รู้จักพอรู้จักกันสักพักแล้วก็ทิ้งเขาเนี่ยอันเนี้ยเจ้าชู้แน่
โอ้ ย
ๆเอา
ตืดไม่ใช่ อันนั้นพี่มาริวหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วนี่เพื่อนคุณ
โยนไม่อยู่ด้วย
บุคคลที่สามนะ
อืม
อืมค่ะแล้ว
เป็นทูแล้ว
มันสนุกมันเหมือนกับได้ get to know ก่อนใช่ไหมได้แบบรู้จักกันปุ๊บ
ใช่ค่ะ
พอเริ่มรู้จักเริ่มคุ้นเคยแล้วก็ทิ้งดีกว่า
ไม่ไม่ใช่พี่
อ๋อ
ไม่ใช่เกี่ยวกันคนละเรื่อง
อ๋อ
คนละเรื่องกันค่ะ
ครับ เขินไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน อ๋อแต่ดีนะพี่ว่า
อืม โดนลุมอ่ะ
โอเ n นดีนะมันแบบทำสนุกดีนะตรงนั้นก็สนุกดีนะพี่ว่ามัน คือการเป็นศิลปินอย่างหนึ่งนะเวลาเราไปเจอ VJ กับ DJ ที่เขาเก่งเนี่ย
ค่ะ
ที่เขา alert ที่เขาส่งพลังมาเวลาคุยกับเราเนี่ยมันง่ายสำหรับเรามันสนุกนะเป็นศิลปินเนี่ยเวลาไปเจอศิลปินที่คุยเก่งเงี้ย
มันก็จะแบบ
มันแบบมัน
มีเรื่องจะพูดใช่ไหมพี่
แล้วคนที่ชอบเพลงแล้วเขาจะเขาถามว่าเราชอบมันจะคุยสนุกไม่งั้นมันจะแบบจ่อยๆไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรดีอะไรเงี้ยพี่ชอบเพราะว่ามันแบบถ้าเจอคน
ใช่ค่ะ
alert เนี่ยมันเจอสนุกสัมภาษณ์สนุก
ไม่ได้
แต่ร้องเพลงก็อย่าทิ้งนะแบบแล้วร้องดีนี่เราชอบร้องลูกกรุงอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมครับ
หนูไม่ทิ้ง ใช่ ใช่ค่ะ
ลูกกรุงแบบลูกกรุงแบบ
ชอบ ลูกกรุง
เพลงสไตล์คุณแม่ชอบใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เหมือนคุณแม่ชอบฟังแนวไหนครับ
ชอบฟังแบบ
เหมือนแนวเหมือนแม่พี่แน่ๆเลย
นั่นไหนคะแม่พี่
แม่พี่ก็แบบ ถึงอย่างไร พี่ยังรักเธอแบบนี้เปิดคือรถคุณแม่ทีไรปุ๊บพี่ต้องเอื้อมมือไปกดวิทยุนิดนึงแล้วคุณแม่บอกเอ้ยแม่จะฟังแม่มีเป็น
อ๋อใช่ค่ะประมาณนั้น
MP3 พันเพลงของแห่งยุคอะไรเนี่ยพี่แบบ พี่แบบอะไรเขาจะฟังเพลงอย่างเงี้ยใช่ป่ะเธออยู่ไหน
ใช่พี่แม่หนูก็มีเป็นแผ่นเป็นร้อยเพลงอะไรเงี้ย
เนี่ยฟังมาแม่ฟังอย่างงี้ใช่ป่ะ
ฟังค่ะฟัง
แต่มันมีเสน่ห์นะเพลงพวกเนี้ยมันจะแบบมันจะมีความ
มีความเป็นเอกลักษณ์แบบ
ใช่ใช่ใช่
มัน หนูชอบค่ะใช่
อ๋อคุณแม่ชอบฟังเพลงอย่างนั้นแหละแล้วชอบร้องอย่างนั้นป่ะ
ใช่ค่ะ ชอบค่ะชอบ
จริงอ่ะมันเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยร้องแบบอย่างนั้นนะพี่ว่าดีออก
แปลกพี่
เพลงอะไรครับเช่น
อย่างล่าสุด <laughs> ปีศาจวสันต์ค่ะ
ล่าสุดอะไร ฮะ
ปีศาจวสันต์ค่ะ
อันนี้หมายถึงอันนี้อาจจะ
ไม่ถึงเพลงค่ะ
ลูกกรุงมากพี่อาจจะไม่เคยได้ยิน
อ๋อ
แต่ได้ร้องก็ได้
ร้องก็ได้นะครับ
รู้จักเลยนะ
เรา จากกันวันนั้นยังจำ จากกันวันฝนพรมพรำรู้จักไหมคะพรางมาอันกำคล้ำครึมคลุมเวน
มันออกลูกทุ่งลูกทุ่งนิดป่ะฮะ
ไม่ค่ะเป็นลูกกรุงแบบลูกกรุงสมัยเก่าเลยค่ะ
เหรอฮะ อ๋อ
สุนทราภรณ์เนาะ
ใช่สุนทราภรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูชอบหมดเลย
อ๋อใช่ครับ เสียงจะที่นึกออกครับผม
แล้วแบบคือลักษณะการร้องหนูก็จะเป็นพวกแบบ
ใช่ใช่ใช่นึกออกวิธีออกเสียง
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
ดีครับดีแล้วร้องเพลงวัยรุ่นไม่ชอบแบบ
พี่ยังไม่เคยฟังแพรวร้อง R&B
<laughs> ชอบ
ชอบป่ะ
เลยอะ
ค่ะชอบแต่คือส่วนมากหนูจะร้องเพลงช้ามากกว่าเพลงเร็วค่ะ
อ๋อ
แต่มันแปลกที่ว่า ได้โจทย์เพลงเร็วบ่อยมากอาจจะเป็นเพราะ
เหรอเอ้าเขาอยากให้เราทำในสิ่งที่เรา
character หนูด้วยหนูว่านะ
อ๋อใช่ก็ดูเลยดูแบบดูคุยเก่งอะไรเงี้ย
ทอมบอย
อย่างนี้แหละคนชอบคุยกับคนไม่รู้จักแล้วก็พอรู้จักก็ทิ้งเขาอย่างนี้แหละ
เนาะพี่ โอ้โห
เออเป็นธรรมดานะธรรมดา
ตื้อไม่ใช่
พอสวยเลือกได้ไม่เป็นไรไม่ผิด
ถ้าพี่โตมีโอกาสทำก็ <laughs> ฮะ
พี่แซวเยอะพี่แซวเยอะเริ่ม ครับพี่แซวเยอะเริ่มเขินเอาไหมครับ
ก็พี่ทำดีเจปะคะเหมือนหนูเคยเห็นพี่ทำรายการอะไรสักอย่าง
ฮะ พี่ครับไม่ทำ ไม่ใช่แล้วครับ
อ้าวไม่ใช่หรอ
พี่ไม่เคยทำ
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับลืมไปว่าน้องแพรวเคยพูดพี่ไม่เคยทำครับ
หนูเคยฟัง
<laughs> ลืมไปครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคพี่หนูขอโทษ
ไม่เป็นไรเราเพิ่งรู้จักกันยังคุยได้อยู่ครับ
เอาใหม่อะเอาใหม่นะพี่เอาใหม่ เอาใหม่
ครับ
เฮ้ยแต่เคยเหมือนเคยฟังพี่ในรายการ
ผิดคนเปล่า
ไม่ผิด
คุยกับผิดคนเปล่า คนไหนนับให้ดีๆเออคุยเยอะจนลืมว่า
คุยเยอะจนลืม
เอ้ยพี่คนละเรื่องกัน
เราอ่ะ นะ นะ
ก็อาจจะเป็นแขกรับเชิญหรือเปล่าหนูเข้าใจผิด
เออแขกรับเชิญเปล่า
อ๋อ
น่าจะเป็นอย่างนั้น ใช่ค่ะ แล้วก็อยากทำงานเบื้องหน้าเบื้องหลังหนูอยากทำหมดเลยค่ะเพราะ
อืม ดีครับดู
หนูตั้งใจจะเรียนสายนี้
สนุก ดีครับดีครับอ๋อเพราะว่าเรายังไม่ได้กำลังจะเข้าปีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรียนเข้าอันไหนครับ
ศึกษา
การสื่อสารมวลชนค่ะ
เต้นมาก
อ๋อครับผม
ใช่
อ๋อมีเวลาเยอะเลย
มันเต้นมาก
โอ้เข้าปีหนึ่งเพิ่งจะ
ไม่แข็งแรง
10
18ค่ะ
ตายละ
พี่หนูอยากรู้
ไม่ ไม่ต่างกันเยอะ
อายุพี่มากเลยอะ
ให้
ไม่เกิน30
ให้ทายครับ
เกิน30
ไม่เกิน
ขอบคุณครับปากกลับบ้าน
ไม่ไม่พี่ไม่ใช่คือหนูดูจากอายุงานพี่ไงแบบว่า
อ๋อ
แต่ถ้าดูจากหน้าพี่อย่างเงี้ยไม่ถึง
แหม
25
20ต้นต้น
25
คือปากหวานอย่างนี้ไปตลอดป่ะเนี่ยคนเนี้ยใช่ปะ
ปกติเขาอย่างนี้
พอนี้เพราะยังไม่รู้จักไงเดี๋ยวพอรู้จักสักพักก็จะเริ่มแบบเริ่มไม่ค่อยสนใจละ
ใช่ค่ะ
เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่
<laughs> ครับเท่าไหร่นะ25คิดว่า25
หนูว่า20เอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าดูจากตรงนี้นะคะ
ดูจาก
ครับผม
20 ต้นๆแต่ถ้าดู
หน้า
โหเขาปากหวานจริง
จากอายุงานพี่นี่ประมาณ30เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
ๆอืม
คือต้นต้น
คือเพลงพี่
ไม่
นานแล้วอ่ะใช่นาน
นานแล้ว
อืมแล้วสรุปเท่าไหร่คะ
ก็ B5 ตอนอายุเท่าไหร่อะคะพี่
B5 ครับ B5 ตอน10 19ครับ
19โหแต่นานแล้วนะ B5 อะ
มันก็ไม่นานขนาดนั้นปะ
มาเรียมบีไฟ
ตั้งแต่แพรประถมอะ
ก็ 20ปลาย
เออ20 ปลาย
ใช่ครับ โอ้
26
โอ้ขอบคุณครับ
ๆพี่เฉลยมาเลยดีกว่าค่ะพี่โต
ไป31ครับ
ได้ไงเห็นไหม
ว้าว
เห็นไหมประมาณ
ครับขอบคุณครับยิ่งดูกลมกลืนอยู่ครับ
ยอ
ครับ ก็
แต่หน้าเด็กเนาะ
มันก็มัน คนรู้สึกอยู่มานานเพราะว่าเราอยู่แบบเริ่มตั้งแต่ตอนเด็กๆมากบางคนรู้สึกว่าโอ้โหอยู่มานานแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่
ไม่นานหรอก
20
10 กว่าปี
ก็
10กว่า
12 ปีครับ ทำ12 ปี ทำ B5 ใช่ป่ะ B5 แล้วก็ ทำ B5 แล้วก็มีอัลบั้มบรรเลงเปียโนที่เล่นเปียโนอย่างเดียว บรรเลงเปียโนอย่างเดียว4ชุดมั้ง แล้วก็อัลบั้มร้องอีก4ชุด
คือบรรเลงเปียโนนี่คือพี่คิดเองหมดเลยป่ะคะ
ทำเองครับเป็น produce เองครับโปรดิวเซอร์เองครับ
ทั้งสี่อัลบั้ม
ใช่ครับ
โว้ว
อื ม
แล้วก็
อืม
อัลบั้มร้องก็อัลบั้มร้องชุดแรกก็เนี่ยทำร่วมกับพี่ไก่ก็คือเราแต่งเพลงก่อนแล้ว
รักเธอ
เธอ
ก็ส่งไปพี่ไก่แล้วก็มีพี่บอยโกสิยพงษ์มาช่วยตั้งแต่แรกๆครับแล้วก็
คือพี่อยู่ค่ายเบเกอรี่
พี่อยู่เบเกอรี่มาตั้งแต่แรกครับแล้วก็ พอพี่เซ็นเบเกอรี่ปีเดียวเขาก็ปิดเลยครับ ครับเขาก็เลยครับเขาก็เลย
อ๋อ
<laughs> ไม่ค่อยทันเท่าไหร่ครับ
เปลี่ยนเป็น Love Is
ใช่เป็น LOVEiS ใช่ครับแต่พี่ยังอยู่เบเกอรี่อยู่สัญญาอยู่ที่เบเกอรี่ตอนนี้
อืม
พี่อยู่ BC เพราะว่าเบเกอรี่ก็รวมกับ BMG แล้วกลายไปรวมกันเป็นโซนี่เป็นตอนเนี้ย
รวมแล้ว
BC Tero Music ครับ แล้วก็
อ๋อ
จนออกรักเธอออกชุดรักเธอออกชุด
มั้ง
มาออกชุดทุกปีอะตอนนั้นนะครับต้นปีท้ายปีออกเพลงร้องแล้วก็ออกทำว่าบรรเลงออกด้วย จนชุดมั้งชุด กั๊กชุด อะไรครับจนถึง เนี่ยจำไม่ได้เลยเนี่ยล่าสุดออกอะไร
ล่าสุดนี่เพลงอะไรคะพี่
เพลงล่าสุดคือเพลงไม่พูดก็เข้าใจครับเพลงละคร
ไม่พูดอะไรก็เข้าใจ
ใช่ครับผม2 ปีแล้วมั้งใช่ป่ะ2 ปีแล้วมั้ง ก็ เดี๋ยวเดือนหน้าก็น่าจะออกอัลบั้มใหม่เสร็จแล้วครับ
งอ เสร็จแล้วด้วยนะคะชื่ออัลบั้มอะไรคะพี่ฝากไว้
งอ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว ไม่มีครับผม
ยังเอาเป็นแบบอ๋อหนูลืมไปเดี๋ยวนี้เป็น
ยังไม่มีชื่ออัลบั้มเลยครับ นะครับไม่ได้เป็นเซอร์ไพรส์ด้วยครับเพราะยังไม่มีชื่ออัลบั้มครับ
เลย แต่เพลงเสร็จหมดแล้วใช่ไหมคะ
เซอร์ไพรส์คือไม่มี เพลงเสร็จหมดแล้วครับเพิ่งไปทำมาที่ เนี่ยไปทำไปตอนเดือนมิถุนาไปทำที่เมลเบิร์นมาครับโปรดิวเซอร์ชุดนี้เป็นฝรั่ง
เมลเบิร์น เมลเบิร์นนี่
ใช่ครับ ที่ออสเตรเลียครับผมไปทำแล้วก็คือเรามีเราแต่งเพลงไว้แล้วเราก็บินไปเป็นเพลงไทยครับแต่ก็คนทำดนตรีกับนักดนตรีเป็นฝรั่งทำเลย
เพลงไทยอ่ะ แต่พอดีอ๋อเป็นฝรั่ง
ก็ เปลี่ยนบ้างครับตอนแรกก็ เนี่ยนี่ ถ้าเราถามพี่ตอนแรกเนี่ยพี่ก็ไม่กล้าไปรู้ป่ะพี่ก็รู้สึกว่าแบบแล้วเขาจะเข้าใจเราเหรออะไรเงี้ยแล้วเราไปแล้วเขาแบบเขาจะคิดตรงกับเราไหมอะไรเงี้ย มันก็แปลกดีนะเข้าไปถึงมันก็ได้อะไรใหม่ๆก็แบบได้เมื่อไหร่ที่การเป็นศิลปินอ่ะ เมื่อไหร่ที่เรา การเป็นศิลปินมันต้องมีคนมีเป็นกระจกให้เราอะ ในทุกเรื่องนะไม่ใช่เรื่องดนตรีอย่างเดียวนะทุกเรื่องเลย เรื่องการพฤติเรื่องทุกอย่างเลยเพราะว่าเราจะไม่รู้ตัว และอันตรายของศิลปินทุกคนเลยก็คือเราจะลืมตัว คำว่าลืมตัวมันอันตรายมากเพราะว่าเราไม่รู้ตัวว่าเราลืมหรือเปล่า พอเรามีคนที่เป็นกระจกให้เนี่ยมันจะช่วยหลายๆอย่างเรื่องเพลงด้วย เขาจะเปลี่ยนแล้วเราเปิดรับกับสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันจะได้อะไรใหม่ๆเยอะเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยพอไปทำมาปุ๊บกลับมาได้อะไรใหม่ๆเต็มเลย รู้สึกว่าอ๋อ เมื่อก่อนคือยกตัวอย่างเมื่อก่อนพี่เป็นคนเริ่มจากนักเปียโนเนี่ยพี่ก็จะเล่นเปียโนเยอะมากคือรู้สึกว่าทุกเพลงต้องโซโล่เปียโน เพราะรู้สึกว่าเราเป็นนักเปียโนพอไปถึงเขาบอกว่าฝรั่งเขาบอกคำแรกเขาบอกว่า I รู้แล้วว่า you เล่นเปียโนเก่งรู้แล้ว เขาก็เลยแทนที่จะเมื่อก่อนแต่งเปียโนมันจะ88คีย์ฮะเท่าเนี้ยเขาก็เลยตอนแต่งเพลงเขาให้ตัวเท่าเนี้ย
อืม
เล่นให้ได้แล้วแต่งให้ได้กับแค่นี้พอเล่นเท่าเนี้ยเล่นเท่านี้พอ พี่ก็นั่งเล่นอย่างเงี้ยแล้วก็แต่งเพลงชุดนี้แต่งแค่นี้หมดเลยไม่ได้มีโอกาสเล่นเยอะๆเลยเพราะเขาบอกว่า choose what you it's not about what you play it's about what you left out เลือก ที่จะเล่น
เลือกออกมา
เลือกว่าคุณจะเล่นอะไร เลือกที่จะไม่เล่นอะไรเหมือนเราร้องเหมือนเราทำเหมือนเราไม่ได้เหมือนเราแสดงอ่ะ
ว่าจะไปกันเลย
มันไม่ได้อยู่ที่โอ้โหเราต้องใส่เยอะแล้วมันต้องดีเราต้องเต้นเยอะๆมันต้องพอดีกับเพลงอ่ะเพลงมันพอดีแค่ไหนเราใส่นี้พอดีแค่ไหนบางทีมันอาจจะเกินมาแต่คือมันต้องดูอ่ะ แต่เปิดหาอะไรใหม่ๆเนี่ยพี่ว่ามันดีนะ เอากลายเป็น tie-in โปรโมทอัลบั้มเลยเคินเลยอ่ะโอเค
ได้ค่ะสบายสบายค่ะพี่
ครับผม
โปรโมทไปในตัว
รายการนี้โปรโมทได้ทุกอย่าง
อ๋อครับผม
ใช่เหรอ
ก็ร้านอาหารมากี่
แล้วครับ จริงเหรอเนี่ย มีคนมาโปรโมทร้านอาหารอะไรเต็มหมดเลยครับ
ไม่ค่ะเขาก็เป็นสปอนเซอร์
ใช่ คือเวลาสปอน
เอา
อ๋อ
เซอร์
ข้าว
ใช่ใช่
มาเนี่ย
มาให้หนู
ใช่
ให้พี่โตพูด
กิน
พวกเราจะพูดเยอะมาก
พี่โตต้องเป็นสปอนเซอร์ครับ
ฝากลงฝากร้านอะไรเงี้ยครับ โชคดีที่ยังไม่ได้เปิด <laughs> เราไม่ได้เปิดอ่ะดีครับอ่ะเบน ความฝันเป็นผู้
ตั้งแต่เด็กๆก็คือฝันอยากเป็นนักร้องค่ะ
ร้องครับ
แต่คือพอเริ่มโตมา มันมีหลายความฝันมากเลย พอหนูดูการ์ตูนหนูอยาก
อื
อืม
ดู
มอยากเป็นอวตาร
อยากเป็นแอร์
เรื่อง One Piece หนูก็อยากเป็นเชฟ
อะไรนะครับ
อยาก
อ๋อ
อ๋อ
เป็นเชฟค่ะอยาก
อยากเป็นโจรสลัด
ไม่ใช่ละแล้วก็มีอยู่ช่วงประมาณม.4 ม.5 ก็คือกำลังเรียนแนะแนวว่าเอออยากเป็นจะไปเรียนคณะอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากเรียนจิตวิทยาแล้วอยากทำงานในโรงพยาบาลบ้าอย่างเงี้ยค่ะหนูว่ามันท้าทายดีค่ะเหมือนเราต้อง
ทำงานโรงพยาบาลแล้วนะครับ
โรมันบาร์
โรงพยาบาลบ้า คือมันท้าทายค่ะว่าเราจะต้อง
ทำที่อื่นได้ไหม
ไม่ได้ดิแบบ
ต้องทำที่โรงพยาบาล
จิตวิทยา
มันยากไงคือคนที่เป็นแบบนี้เข้ามาอยู่ในนี้เราต้องไปศึกษาเขาอะไรเงี้ยมันดูท้าทายค่ะ
ป้า เหลือเวลา อีกหนึ่ง
หนึ่งชั่วโมง
โอ้ยเร็วอ่ะ
ชั่วโมง
ค่ะ
ค่ะ
เออเร็วอ่ะเนี่ยแล้วก็พอม.6
เร็วจัง
ตกใจเลยเมื่อกี้พี่นึกว่าใครพูดตรงนี้อ๋อ
โอ้โห <laughs> พอม.6 หนูก็ไป
ครับ
สอบสัมภาษณ์อะไรติด
อืม
แอร์โฮสเตสค่ะแบบเรียนธุรกิจการบินหนูก็เลยเออตอนแรกมุ่งจะเป็นแอร์ละ
อืม
แต่คือมาติดอันนี้ก็เลยสละสิทธิ์แล้วก็มานี่ค่ะ
อืมอืมอืม อ๋อ
อืม ซึ่งหนูก็อยาก
โห
หลายอย่างมากเลยค่ะหนูอยากเป็น
คนหลายใจอะเราอะ
อ่า
ว้าย
นะ
แต่คือที่ไม่แต่
เรื่องจริงครับ
ดีมาก
ที่หลักๆคืออยากเป็นนักร้องค่ะแล้วแบบ
อ๋อ
หลัก
ก็ใช่ไงมันก็ต้องหลักๆมันก็ต้องหลักๆมีสักคนแหละ
หนูว่า ไม่หนูคิด เออ
ใช่ไหมมันต้องมีหลัก
อยากเป็นนักร้องแล้วก็
มันก็ต้องมีหลักๆสักคน
อืม
ไม่ใช่
ๆใช่
ส่งดีจังเลย
เป็นไงล่ะ
แพ้ว
เอาเมื่อกี้ก็ทำเราไม่ใช่เหรอเราเอาบ้างซิ
อืม
นิสัย
อ๋อ
ก็คืออยากเปิดร้านในนี้ด้วยร้านเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีอีกครับ
อืมมีอีก
ก็มันก็เป็นธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยวอะ
เรา
เราไปธรรมดาแล้วครับช่วงนี้อยากทำอะไรทำเลย
ค่ะ
เป็นช่วงที่เราทำอะไรก็ได้
ใช่แล้ว
แต่โอกาสแต่ timing มัน timing มัน โอกาสมัน เราต้องพร้อมอะแล้วเดี๋ยวโอกาสมันถ้าโอกาสมันมา เราโอกาสมันคือเขาเรียกว่าอะไรเราต้องพร้อมอยู่เสมอถ้าโอกาสมันมาสมมติโอกาสมันมาหาเมื่อไหร่เราก็ได้คว้ามันไว้นะถูกป่ะถ้าโอกาสอันนี้มาก่อนว่าโอกาสของ AF มาแล้วเราก็ต้องคว้ามันไว้ทำให้มันดีที่สุดก่อนอย่างอื่นมันยังรอได้ก็รอก่อนมีอะไรมาเราก็ทำไปก่อน
ใช่
มันก็ต้อง work out สักอย่างอ่ะ มันก็ต้องคุยแล้วมันก็ต้องลงเอยสักคนอ่ะ
เออเปรียบเทียบเฉยๆเปรียบ
ค่ะพี่
ถูกเนี่ยนี่เปรียบ
เทียบ
โอเคค่ะได้
เทียบเป็นภาพให้เข้าใจ
อืมเข้าใจง่ายมาก
นะครับ อะไรนะครับใครนะครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนะครับขอบคุณครับ
ใจเย็นเย็นใจเย็น
มันคนละช่องครับพูดออกไม่ได้
เอ้ยนี่
ถูกไหมพูดออกไม่ได้มันคนละช่อง
โอ้บุคคลที่
แต่
อืม
สามด้วยหนูขอโทษ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสบายดีครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับที่ไม่เล่นแล้วครับโอเคครับ ครับ โบทครับโบทครับ